ผมสงสัยว่าถ้าเราแก้รูบิกจากเละๆมาเป็นเสร็จแล้ว แต่ว่าแก้แค่ สาม ด้าน มันจะเป็นไปได้ไหม โดยปกติเราจะต้องแก้เป็นบวกแบบนี้ก่อน แล้วก็แก้ชั้น สอง แล้วก็แก้สีเหลือง ถึงจะแก้ชั้นสุดท้ายจนรูบิกเสร็จได้ งั้นจะมาทดลองจริงโดยการแก้รูบิกแค่ สาม ด้าน ก่อนอื่นก็สับก่อน แล้วก็เครื่องจับเวลา งั้นลุยเลยละกัน ก่อนอื่นตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะทำเป็น cross แบบแค่ สอง ด้านนี้ก่อน และจากนั้นผมก็แก้ เอฟ แอล ที่เหลือ แบบนี้ได้ สาม ด้าน เพราะผมจะทำแค่ สาม สี แต่สุดท้ายผมก็กลับมาทำ เอฟ แอล ครบทุกด้านเพื่อความง่าย หลังจากนั้นผมก็ลองสลับสีเหลืองกับชิ้นขอบดู แต่ผมคิดว่าถ้าผมทำอย่างนั้น แล้วผมจะแก้สีเหลืองยังไง ผมก็เลยเปลี่ยนความคิดในการสลับสีขาวกับชิ้นขอบแทน และผมก็ทำทั้งสองฝั่ง และมันก็ได้ผล มันทำให้ผมมาแก้สีเหลืองกับชั้นสุดท้ายได้ แล้วผมก็เช็คเพื่อความแน่ใจว่ามันเสร็จสามด้านจริงๆ แล้วก็หยุดเวลา แล้วก็ได้ สาม นาที